นี่สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม ห่างหายจากการทำคลิปไปนานครับ วันนี้เข้าอู่เพื่อน จัดใบใหม่หน่อยสิล่ะ นี่ เดี๋ยวดู ใบตาช้างนะ นี่ จัดใหม่ยกราวเลยครับ อันเก่าก็ไม่แหลมเท่าไหร่เพื่อน เนี่ยก็ได้ พอใช้ได้นะ พอแก้ขัดได้ แต่เราก็เปลี่ยนเลย เดี๋ยวอัดงานยาวๆ เราก็ใส่ไปได้เยอะแล้วครับ แต่ยังไม่ได้อัดเลยเพื่อนนี่ใบนี้ยังไม่ได้ถอด สิบราวครับ ตีแบบยุบยุบ ตีหายเลยอะ ไวไวดีเพื่อนสิบราว เข้าอู่ครับ นี่ไปซื้อมาเมื่อเช้า ใบละร้อยยี่สิบนะเพื่อนๆ ร้อยยี่สิบบาทอะ เป็นใบของตาช้างนะครับ ของผมมันหกสิบใบ ซ้ายสามสิบขวาสามสิบ ได้ ได้ส่วนลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ เหลือเท่าไหร่เหลือใบละเก้าสิบห้าบาทมั้ง ใช้ใบตาช้างไปเลยเพื่อน เนี่ยคราวที่แล้วอ่ะผมเปลี่ยนใบของข้างนอกใส่นะ ใบมันจะ ใบมันจะไม่โค้งเหมือนใบของตาช้างนะครับไม่เหมือนของใบคูปต้า อันนี้น้องใส่ใบคูปต้าเลยดูนะเพื่อนดูองศาโค้ง โค้งดีอ่ะ นี่วันนี้ L สามสี่ มาเข้าอู่ด้วยเพื่อน พาไปดู ตีดินเหมือนกัน นี่ก็ใบแหลมแล้ว นี่ เป็นไรนะเป็นไรนะ
นี่
นี่
หาน็อตไม่เจอ
ทำไปทำมาครับ น็อตเน็ตหายอะน็อตหายมั่งน็อตเหลือมั่งอะทำไปทำมา <laughs> มาน้ำรั่วครับนี่
หาย
ขอมาน้ำรั่วเอาไปทำมาแล้วเชื่อม ไปแยงว่าน้ำแล้วก็ล้างใหม่
นี่หาน็อตน็อตมีอะไรเนี่ย
นี่เชื่อมแล้วไหน น็อตมันเป็นน็อตร้อยมั้ง
ไม่เห็นมีเลย ไม่มีแค่นั้นแล้วน็อต
มันจะเป็นมันจะเป็นน็อตร้อยมันมีอะไรอีกปะล่ะ
ไม่มีเลย
มันน่าจะมีอะไรใส่อีกแล้วก็ไอเนี่ย อ๋อมีหน้าแปลนปิดอยู่เนี่ยรอยหน้าแปลนเนี่ย เนี่ย ต้องมีดิ
ก็มีไม่เห็นมีเลย
ระวังไว้ตรงไหนระวัง
อืมที่ถอดที่เราที่ไหน
ทำไปทำมาประกอบไม่ครบแล้วครับ เดี๋ยว เนี่ยอยู่ตามนี้เนี่ย
ถอดแล้วใส่นี่หมดเลย
อืมฝาสูบก็เปลี่ยนใหม่เพื่อนๆแล้วก็ไปทำหม้อน้ำใหม่มันรั่วครับแล้วมันก็ไม่หาไม่ร้อนนะเพื่อน เดี๋ยวหาน็อตก่อน เอาใส่ไว้ตรงไหนอ่ะ
อืม
มันต้องมีแผ่นปิดถ้าไม่งั้นอ่ะไอ้นี่มันล่ะ มีอะชิ้นส่วนอะไรมันอีกปะ
ไม่เกี่ยวนั่น
เออเนี่ย
อ๋อนี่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 คู่กัน
โอ้โห อืมนี่ โอ้
เด็กช่างเด็กช่าง
บอกแล้วบอกแล้วเนี่ยเนี่ยเพื่อนอยู่ตรงนี้ เนี่ย
พี่หน่วยโอ้โหหาตั้งนาน
ล็อกตรงนี้ไว้ปั๊บแล้วก็เอาน็อตร้อยตรงนี้ เนี่ยในเนี้ยมีแต่ตัวน็อตไม่มีหัวโอ้โห
หน่วยก็ใส่นี่
เนี่ยมันเป็นรอยตรงตรงนี้ไงเราจะได้รู้เวลาใส่อ่ะ
เออเนี่ยก็ถูกแล้ว
นี่ เออ
โอ้
โหทอด
รถพี่หน่วยอีกพี่หน่วยก็ใส่ขาให้ถูก
มันมันยาวนะท่านเนี่ยสั้นสั้น
จานหน่วยงงอ่ะ ถอดคนเดียววะเนี่ย นี่เราทำหม้อน้ำมาเรียบร้อยแล้วเพื่อน
โอ้พี่มันเลย
ทำมาเท่าไหร่นะพี่ใหม่
รถที่สองดิ
ค่าแรงหกร้อยแล้วก็เปลี่ยนฝาหม้อน้ำร้อยห้าสิบ
เออ
น้ำยาซื้อน้ำยาหล่อเย็นมาขวดหนึ่ง นี่ ขวดละร้อยห้าสิบ ห้าร้อยมิลลิลิตร
อยู่ข้างล่างครับมันรถยาวไหมพี่หน่วย
ได้ป่ะ
รถยาวรถสั้นเนี่ย
นั่นแน่เอาให้พอดีอ่ะไม่ยาวหรอกพอดีนั่นพอดี
ไม่ใช่อันนี้เนี่ย
L สามสี่ศูนย์แปดตัวแรกหลังคาขาวครับ นี่ รถ สิบกว่าปี แต่สภาพยังเลี่ยมอยู่เลยเพื่อน เมื่อวานไปตีดินมาครับ เนี่ยไปดู อันนี้ตู้แอร์นะครับผม ผมไปจัดมาเป็นตู้เก่านะเพื่อน นี่ ซื้อมาก็ได้พวกอุปกรณ์แอร์ครบอ่ะ นี่พวกตู้ ซื้อมือสองมานะครับคอมแล้วก็ คอย คอยร้อน นี่ประตูได้ครบชุดอ่ะพร้อมเย็นนะเพื่อน แต่อันนี้ผมมาแบบตัดใหม่แปลงใหม่ไงครับจะปกติเขาจะตั้งกระดูกมาตรงนี้ นี่เราก็ตัดใหม่ทำใหม่ แบบดีๆเลยเพื่อน เป็นกระจกนะนี่อันนี้ผมถอดกระจกออก นี่ กระจกหัวแตกไงผมก็จะใส่อะคริลิกครับ จะพาไปดูใบจอบกัน เป็นอันนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับเป็นใบซ้ายกับใบขวานะ ถ้าเราซื้อของคูโบต้ากล่องเขาจะเขียนเนี่ย ใบซ้ายอันนี้ซ้ายนะ อันนี้ขวา เขาจะเขียนมาให้เพื่อนเราก็ เวลาเราใส่อ่ะเราก็เอารูปใบเก่าไว้ก่อนนั้นเพื่อนแล้วเราก็ใส่ตามใบเก่าเลย หรือถ้าไม่งั้นน่ะเราก็ดูรอยก็ได้เพื่อน มันจะมีรอยอยู่ เดี๋ยว มีใบหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ใส่ นี่นี่เจอแล้ว เนี่ยมันจะเป็นรอยอย่างเงี้ยเราก็ดูรอยเอาแล้วก็ใส่ตามรอยอะ เวลาใส่ก็ เอาน็อตไว้ติดจานนะครับ เอาน็อตไว้เอาน็อตร้อยมาทางใบนั้นเพื่อนเอาน็อตไว้ฝั่งจาน มันจะได้ไม่หลวมไงมันจะได้ไม่หลวมง่าย นี่ โรตารี่เปลี่ยนใบไปชุดที่สามแล้วเพื่อน ใช้คุ้มแล้วครับ ดูสภาพ นี่ หูขาดก็จัดการทำหูใหม่แล้ว ซื้อเหล็กมาแปะตันเก่าออกเอาเหล็กแปะ กึงฝั่งบูทแล้วข้างนี้เราก็ไม่ถอดไม่ได้เนาะเราก็เอาบูทเชื่อมเลย สองข้างครับ นี่ ก็ประมาณนี้แหละเพื่อน ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้ว ถ้าได้ออกไปตีแล้วผมจะทำคลิปให้ดูนะครับถ้าทันนะ นี่เราก็ฝั่งบูทอย่างนี้เลยเพื่อนแน่นหนาเหล็กหนาก็เก่าอ่ะ ทำแน่นหนาเลย ไม่ต้องกลัวขาดฝั่งบูททน เวลานั้นเราก็เจียบูทออกแล้วก็เปลี่ยนบูทใหม่ อยู่ดีเพื่อน ซื้อใช้มาก็เปลี่ยนโซ่ไปเส้นหนึ่ง บอกแปดปีเก้าปีแล้วเนี่ยเพื่อนเปลี่ยนใบไปสามชุดเปลี่ยนโซ่ไปเส้นหนึ่งแค่นั้นแหละ ทน โรตารี่ของคูโบต้าโคตรทนเลย ก็ผมตีดินอะดินบ้านผมดินเหนียวดินแข็งอะ อัดเต็มที่เลยเพื่อน ทนไม่เป็นไรเลยก็เป็นแค่โซ่แล้วก็เต็มที่ก็ใบหัก ทนไหมพี่หน่อย ทนไหม นี่จันหน่อยรับรอง ผมใช้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งเก้าสอง เอฟ นะครับ ปกติเขาใช้กัน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง แต่ผมใช้ เก้าสอง เลย ไหวเพื่อนตีสบายอยู่ที่คนตี ถ้าสำหรับคนที่จะซื้อรถใหม่นะครับก็ เป็นแนวทางเพื่อนๆถ้าเกิดใครอยากได้กว้างอยากได้สิบภูอ่ะ ใช้ได้ ตีดีด้วยไวด้วย ตีแห้งนี่โห ไวเห็นอะ ผมตีวันละห้าหกสิบไร่นะตีแห้ง
ขัดเกียร์สิ
ขัดแล้ว
เอามาเอาเลขขัดดิ
ไหนล่ะลองสิลองสิ
มันหมุน
ไม่หมุนแล้ว
หมุน
ไม่หมุนแล้ว ขาดแล้ว แล้วก็ใส่ย้อยคัดเกียร์ อู้ ผ่านแล้วมั้ง จานหน่วยก็ถอดใบที่เหลือนะครับ ก็เพื่อนๆตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ มืดเลยเพื่อน นี่ ขันครบหมดทุกใบแล้วครับ
ตามเมียไปเด้อ
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยงานครับ
ติดตามเมีย
อืม นี่ใส่สองคนก็สามคนจานหน่วยพี่ใหม่ เสร็จแล้วเพื่อน นี่ใบใหม่นี่ตีดีนะเพื่อนตีเบารถตีเบาดีกว่าดีใบแหลมนะครับ ใช้ดีอะใส่ใบใหม่ดีๆอะตีเบารถดีไม่ประหยัดน้ำมันครับ นี่ แจ่มเลยอะ ใหม่วิบวับเลย
กูแล้วแฟนกูล่ะ
ป่ะ
ใส่พิกอัพไปเลยนะ
อืม
เด้อ
อืม
แฟนกูเนี่ย
อ่า ยกสูงๆเลยเพื่อนนี่ ก็ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับไปเลยครับสวัสดีครับไม่ทันจริงเพื่อนๆทีแรกก็จะไปตีให้ดู ไม่ทันจริงๆผม ขอโทษด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ